จะเป็นปัญหา กรีซมีสิทธิ์ที่จะกระเด็นออกจากยูโรโซน ฝรั่งเศสเลือกประธานาธิบดีคนใหม่ ตรงข้ามกับซาโกซี มางัดข้อกับเยอรมัน ฉะนั้นนโยบายที่ประกาศออกไปแล้วว่าจะต้องเน้นมาตรการเฉียบขาด ต้องประหยัดรัดเข็มขัด ไม่ให้มีการพัฒนา เพื่อให้มีความมั่นใจว่าสามารถนำเงินเหล่านั้นมาชดใช้หนี้ได้ จะมีปัญหาทันที ตลาดหุ้นสะท้อนมาแล้วก็เลยตก อเมริกานั้นอย่าไปหวังเลยว่าจะฟื้นได้ในเร็ววัน เราผ่านมาแล้วในปี สี่สิบ เราใช้เวลาอย่างน้อยๆ สี่ ปี ไม่ว่าในการนำสินทรัพย์ที่ไม่ดีมาปฏิรูปซะ ไม่ว่าการฟื้นฟูสถาบันการเงิน แต่ในอเมริกาขณะนี้ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ สองพันแปด ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเลย แสดงเห็นว่า Wall Street นั้นใหญ่แค่ไหน พลังแค่ไหน ฉะนั้นทั้งยุโรปทั้งอเมริกามีความเสี่ยงสูงมาก ญี่ปุ่นขณะนี้ไม่ใช่ความหวังอีกต่อไป จีนอินเดียเริ่มถดถอย เพราะว่าเขาต้องอิงอยู่กับเรื่องของการส่งออก เมืองไทยก็กังวลในสิ่งเหล่านั้น ถ้าเรามองย้อนกลับไป ทุกครั้งที่มันเกิดวิกฤตการณ์ การใช้จ่ายภาครัฐบาลเป็นสิ่งสำคัญมาก แต่โดยมากแล้ว การใช้จ่ายเหล่านั้นเป็นการใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเพื่อการบริโภค ท่านไปดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาสิ ครั้งสุดท้ายที่เรามีงบประมาณสมดุล คือประมาณปี สี่แปด สี่เก้า ผมจำได้ ผมยังอยู่ เราสัญญากับ ไอ เอ็ม เอฟ ไว้ว่าผมจะทำสมดุล เราสมดุลได้ในปี สี่แปด และก็ สี่เก้า แต่จากปี สี่เก้า เป็นปี ห้าสิบ เป็นต้นมา ถึงวันนี้ และของปีหน้า เรามีความจำเป็นต้องใช้งบประมาณขาดดุลตลอด เราต้องก่อหนี้โดยตลอด ด้วยเหตุต่างๆ เช่น โลกมีปัญหาทางเศรษฐกิจ การเมืองภายในไม่ดี ขณะนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดี ปีที่แล้วน้ำท่วม ตั้งแต่ ห้าสิบ เป็นต้นมา ท่านลองไปนับดู บางปีขาดดุลแสนกว่าล้าน สองแสนกว่าล้าน ขยับไปเป็นสามแสนกว่าล้าน แล้วก็สี่แสนสองหมื่นล้าน แล้วก็สี่แสนล้าน ปีหน้าประมาณสี่แสนล้าน รวมแล้วทั้งหมดประมาณ ถ้าไปรวมปีหน้าด้วยก็ประมาณ สองจุดสอง ล้านล้าน ถ้าเราดูปี สองห้าห้าศูนย์ ถึงปีที่ผ่านมา ถ้าเราแค่คิดแค่ปีที่ผ่านมาก็คือประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้าน สิ่งที่เราแลกมานั้นคืออะไร สิ่งที่เราได้มาก็คือตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจ บางปีก็ สี่ จุดกว่า บางปีก็ สอง จุดกว่า บางปีติดลบ บางปีกระโดดขึ้นมาเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้ว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยแล้ว ห้าหก ปีที่ผ่านมานั้น จี ดี พี โตโดยเฉลี่ย สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย นอกเหนือจากภาพของตัวเลข สองจุดหก โดยเฉลี่ย ห้า ปีเนี่ย เราได้เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่จะเป็นสปริงบอร์ดให้ประเทศกระโดดไปข้างหน้าในอนาคตได้หรือไม่ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องถามตัวเราเอง จี ดี พี จะโตได้อย่างต่อเนื่องนั้น มันต้องมีสปริงบอร์ดบางอย่างเป็นฐานเพื่ออนาคต ถ้าเราจ่ายเพื่อบริโภควันนี้ ตัวเลข จี ดี พี มันก็ขึ้นมา มันก็เป็นผลงานของรัฐบาล รอดตัวไปปีนึง แต่อนาคตอีกห้าปีนั้น มันยากที่จะยืนอยู่ได้ ระยะนี้มีข้อถกเถียงกันมากเลยว่า เอ๊ะ ถ้าก่อหนี้อย่างนี้ จะอยู่ไหวไหม เราขี้เกียจที่จะต้องไปทะเลาะกับใคร เอาตัวเลขมาดู ลองประมาณดู ถ้าจากวันนี้ไปห้าปี สมมุติว่าเรากู้อย่างเดียว ปีละประมาณ สี่แสนล้าน ปีที่แล้ว สี่แสนล้าน ปีนี้ก็ สี่แสนล้าน แล้วสมมุติว่าถ้า จี ดี พี ห้าปีข้างหน้า โตได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนหนี้ต่อ จี ดี พี จะเท่ากับเท่าไหร่ มันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ขณะนี้เราอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสาม ล้านล้าน จี ดี พี หนี้ต่อ จี ดี พี เราประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกห้าปีจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เศษแต่ถ้า จี ดี พี ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง โดยประมาณ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าโตเพียง สามเปอร์เซ็นต์ หนี้ต่อ จี ดี พี ที่ประมาณ ห้าสิบสอง นี่ถ้ากู้ สี่แสนล้าน แต่ถ้าบอกว่าใจดี กู้เต็มเพดานนี่ประมาณ ห้าหก แสนล้าน เต็มเพดาน ห้าปีข้างหน้า ถ้า จี ดี พี โต ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าโตเพียง สามเปอร์เซ็นต์ หนี้ต่อ จี ดี พี อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เฉียด หกสิบ ฉะนั้นถ้าเราเอาตัวเลข หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมาตรฐาน ถามว่าเกินไหม ไม่เกิน แต่มันเฉียด แต่มันมีข้อแม้อยู่ว่าข้อที่หนึ่ง การก่อหนี้และใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องสามารถใช้จ่ายในสิ่งที่สร้างการเติบโตที่แท้จริงของ จี ดี พี ได้อย่างน้อยๆ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็อยู่ในกรอบอันนี้ การที่จะใช้จ่ายเพื่อให้มันเจริญเติบโต สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย ต้องไม่ใช่ จี ดี พี กลวงๆที่มาจากการบริโภคอย่างเดียวแน่นอน ข้อที่สอง เราต้องรู้จัก set priority แล้ว ลำดับก่อนหลัง เพราะว่าเรามีทรัพยากรจำกัด หนี้เราสูง อัตราที่เวลาเราจ่ายทุกปีทุกปี การเติบโตมันเร็วกว่าการที่มีรายได้เข้ามา ฉะนั้นการขาดดุลขณะนี้เนี่ยมันเป็นการขาดดุลเชิงโครงสร้างแล้ว ฉะนั้นถ้าเรายังไม่มีการปฏิรูปงบประมาณ ทั้งรายได้และรายจ่าย เราต้องพยายามระมัดระวังตัวเราเองแล้วว่าจะใช้จ่ายอะไร อะไรที่ไม่จำเป็นต้องระงับหรือไม่ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะเฉียด หกสิบ ห้าสิบกว่า หกสิบ แล้วในระยะหลังนี้เราสังเกตดู มันจะมีภัยธรรมชาติ มันจะมีสิ่งที่เราไม่ได้คาดการณ์มาก่อน สิ่งเหล่านี้เราต้องสำเนียกเอาไว้ว่า อันนี้ต้องมีคูชั่น ต้องมีสิ่งที่คอยเป็นเกราะป้องกันเอาไว้เผื่อยามยาก เพราะที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่าทุกปี จี ดี พี ก็โตมากบ้างน้อยบ้าง แต่หมดไปแล้ว อนาคตรวมแล้วในปีหน้า สองจุดสอง ล้านล้าน ที่แน่ๆก็คือ เราเห็นดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายปีละไม่ต่ำกว่าแสนล้าน การจ่ายเงินต้นน้อยมาก สิ่งเหล่านี้ถ้าเรายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ไม่มีประชาชนคนไหนที่บอกว่าการใช้จ่ายรัฐบาลไม่ควร ประเทศเติบโตได้ต้องมีการใช้จ่าย แต่เป็นใช้การใช้จ่ายที่สามารถสร้างอนาคตให้แก่ลูกหลานของเรา ไม่ใช่เป็นการใช้จ่ายเพียงแค่บริโภค แล้วก็มี จี ดี พี โผล่ขึ้นมา แล้วก็บอกว่าอันนี้ดีแล้วมี จี ดี พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ อันนั้นเป็นเพียงตัวเลขปริมาณข้างในมันกลวง ฉะนั้นนี่คือข้อเท็จจริง เราไม่ต้องถกเถียงกันเลยว่าจำเป็นหรือไม่ต้องใช้จ่าย มันจำเป็นทั้งนั้นนะเพราะว่าบ้านเมืองต้องพัฒนา แต่ใช้จ่ายอย่างไร มีเกราะป้องกันอะไรที่จะคุ้มครองความเสี่ยงเรา และใช้จ่ายอย่างไรอย่างซื่อสัตย์สุจริตไม่ให้มีสิ่งรั่วไหล นั่นคือสิ่งที่ผู้บริหารนั้นต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนให้ได้ ถ้าไม่มี trust คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็จะบอกว่ามีนอกมีใน ไม่มีใครห้ามไม่ให้มีการใช้จ่าย การใช้จ่ายเป็นสิ่งจำเป็น ฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกว่า การลงทุนใดๆในอนาคตข้างหน้า การยึดหลักการบริหารของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นจำเป็น พอดีประมาณตน เราอยากได้ทุกอย่าง แต่เราทำทุกอย่างไม่ได้ ต้องทำในขอบเขตซึ่งไม่ทำให้เราเนี่ยเอาทั้งประเทศเนี่ยไปเสี่ยงภัย ต้องใช้คนที่ซื่อสัตย์สุจริต ไว้ใจได้ มองไปข้างหน้า สาม area ใหญ่ๆ ที่เราจะต้องเน้นใช้จ่ายแน่นอน หนึ่ง คือการใช้จ่ายเพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่รากฐาน เศรษฐกิจรากหญ้า พระเจ้าอยู่หัวนั้นเคยสอนพวกเรา เคยตรัสในงานพระราชพิธีปริญญาบัตรที่เกษตรหลายปีมาแล้ว บอกว่าการสร้างประเทศนั้นเนี่ยมันต้องพัฒนาจากรากฐาน ให้คนเนี่ยมีกิน แล้วค่อยต่อเติมให้มันค่อยๆพัฒนาในระดับสูงขึ้นไป อันนั้นเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ จี ดี พี เราโต แต่คนต่างจังหวัดในรากหญ้านั้นเขาจนมากๆ เขาไม่มีจะกิน เขาไม่พอมีพอกิน ฉะนั้นไอ้การวางแผนในสิ่งต่างๆนั้น มันจะต้องทำในสิ่งเหล่านี้ให้ได้ แต่การทำสิ่งเหล่านี้นั้น การแก้ไขความยากจนสร้างความเท่าเทียมนั้น มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ แต่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีแผนงาน มีการบริหารจัดการอย่างบูรณาการ คุณต้องพยายามสร้างความเข้มแข็งของชุมชนชนบท คุณต้องพยายามปฏิรูปการเกษตร คุณต้องพยายามใช้เทคโนโลยีเข้าไปสู่การเกษตร คุณต้องรู้จักให้การศึกษาที่ถูกต้องแก่เขา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลทำได้ ทำแล้วคะแนนเสียงมันก็เกิด ขอให้ตั้งใจและบูรณาการ แต่ในขณะนี้ที่ผ่านมามูลค่าเพิ่มเพียงพอที่จะทำให้ไอ้สามร้อยบาทเนี่ยยั่งยืนอยู่ได้ ไม่อย่างนั้นคุณจะให้สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยมันไม่มีความหมาย เพราะว่าถึงจุดหนึ่งมันไม่สามารถยั่งยืน ธุรกิจก็อยู่ไม่ได้ ฉะนั้นงบประมาณบางส่วนการลงทุนนั้นต้องลงทุนในสิ่งที่ทำให้เอกชนเนี่ยสามารถยกระดับ value added ทำให้สินค้าที่ผลิตนั้นมีมูลค่าเพิ่มดีพอ ต้องมีการลงทุนในเรื่องนวัตกรรมในเทคโนโลยี ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่มีมูลค่าเพิ่ม คุณได้แต่เป็นประเทศที่รับจ้างทำของขายสินค้าถูกๆแล้วคุณอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องมีการผลักดันให้ประเทศนี้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจ จากโครงสร้างเดิมซึ่งเป็นประเทศที่เน้นการส่งออกสินค้าถูกๆรับจ้างทำของ ไปสู่เศรษฐกิจที่จะต้องมีนวัตกรรม มีการค้นคว้าวิจัย มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในสิ่งที่เราต้องการ และสามารถส่งออกได้โดยที่มีดุลยภาพระหว่างตลาดในประเทศและตลาดต่างประเทศ รัฐบาลทำได้ไหม ทำได้ ถ้าจะทำ และทำมันอย่างจริงจัง area ที่สาม ปรัชญาพอเพียงเนี่ยสอนให้เรารู้จัก การปกป้องตัวเอง เตรียมการไว้ก่อน อีกสามปี เอ อี ซี เกิดเต็มตัว ถามว่าเอกชนพร้อมไหม ผมเห็นท่านนั่งอยู่แถวหน้านี่พร้อม บริษัทใหญ่เนี่ยพร้อมแน่นอน เพราะว่าจริงๆแล้วการมี เอ อี ซี การที่อาเซียนกำลังโตขึ้นมา เป็นประโยชน์อย่างสูงต่อเมืองไทย สินค้าเราดี มีคุณภาพ ความสามารถเราถึง และเราเหนือกว่าอีกหลายประเทศในอาเซียน แต่สำหรับบริษัทส่วนใหญ่ธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ย ที่เป็น เอส เอ็ม อี ทั้งหลาย ไม่พร้อมแน่นอน ฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของผู้นำเอกชน รัฐบาลที่ต้องพยายามตระเตรียมสิ่งเหล่านี้ ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นและเป็นประโยชน์ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับ ธุรกิจเป็นส่วนใหญ่ ผมจำได้ว่าเมื่อวาน สิบห้า ปีที่แล้ว ญี่ปุ่นพยายามที่จะให้เอกชนญี่ปุ่น เอส เอ็ม อี เนี่ยมาอาเซียน เพราะค่าเงินเยนเขาแข็ง เขาอยู่ไม่ได้ แต่ญี่ปุ่นไม่ใช่ พูดอย่างเดียว เขาผ่าน เจโท ผ่าน Exim Bank ตามประกบติดมาในแต่ละประเทศที่เขาไปลงทุน เตรียมข้อมูลให้ โคชชิ่งให้ เป็นพี่เลี้ยงให้ มีเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้ ภาครัฐ กรมพัฒนาธุรกิจ บี โอ ไอ เอส เอ็ม อี Bank สสว กระทรวงพาณิชย์ ล้วนแล้วแต่ต้องมีหน้าที่ในสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้น และต้องกระทำการอย่างบูรณาการโดยร่วมมือกับภาคเอกชน ไม่อย่างนั้น เอส เอ็ม อี นั้น จะเปล่าเปลี่ยว และไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน เพราะเกิดมาทั้งชาติ ยังไม่เคยไปทำการค้าต่างประเทศเลย หันมาดู ภาคเอกชน เราย้อนกลับไปปี สี่สิบ พวกเราพบประสบการณ์เหล่านี้มาโดยตลอด เราเปิดเสรีการเงิน ให้มีเรื่อง บี ไอ บี เอฟ ขึ้นมา โดยที่เรา ไม่มีการเตรียมตัว ไม่รู้จริง พอเงินเข้ามาด้วยสูตรต่างดอกเบี้ย ดอกเบี้ยนอกมันแพง ดอกเบี้ยในมันถูก เงินที่เข้ามาแทนที่จะเป็น out out มันกลับกลายเป็น out in หมายความว่าเอาเงินเหล่านั้นเนี่ย กู้สั้นมาปล่อยยาว เอามาใช้ไม่ใช้ในการลงทุนเพื่อการสร้าง สิ่งที่สามารถสร้างรายได้ในอนาคตข้างหน้า แต่มาใช้ในสิ่งที่เก็งกำไร อสังหาริมทรัพย์ตลาดหุ้น ในระยะนั้นเหมือนกับอเมริกาตอนนี้ ทุกคนรวยหมด ตลาดหุ้นขึ้นทุกวัน พอฟองสบู่แตก มันก็เป็นปัญหามาจนถึงที่เราทราบกันอยู่ แต่ในปี สี่สิบ นั้น ไม่ใช่ว่าทุกคนลำบากเสมอไป ผมเห็นธุรกิจอย่างเช่น ของคุณพ่อธีรพงษ์นั่งอยู่ตรงนี้พอดี เขายื่นเงินกู้ให้ มหาศาล สมัยนั้นฝรั่งชอบมาให้กู้ ท่านไกรสอน บอกว่าไม่กู้ แต่กลับเอาใจใส่ในสิ่งที่ตัวเองทำ ค่อยๆขยับขยาย บางจังหวะ เทคโอเวอร์บริษัทฝรั่ง ด้วยการรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นจำเป็นในการสร้างแบรนด์ take ครั้งแรก ผมจำได้ ได้ Chicken of the Sea ได้ยังไงเนี่ย take ครั้งที่สอง ได้แบรนด์ยุโรป แล้วก็ take อีกสักครั้งหนึ่ง ขณะนี้เขาสามารถขยับขยายไปทั่วโลกได้ เขารู้ว่าเขาทำอะไร เขาพอเพียงของเขา เขาไม่ได้สุรุ่ยสุร่าย เขาโตไหม เขาเติบโต เขาต้องการเติบโตอย่างสมดุลและมั่นคง ผมเห็นธุรกิจของคุณอิสระนั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ทำธุรกิจน้ำตาลจนกระทั่ง เติบโต แต่สิ่งที่น่าสนใจคือว่าการเจียดเงิน ไปลงทุนในการสร้างนวัตกรรม ใน อาร์ แอนด์ ดี จนสามารถพัฒนาการเพาะปลูก พัฒนาโรงงานการผลิต สร้างสินค้าใหม่ๆ เพื่อรองรับว่าวันหนึ่งถ้าน้ำตาลมันแย่ เขาสามารถเจริญเติบโตได้ ไม่ว่าเรื่องพลังงานทางเลือก ไม่ว่าเรื่อง particle board จากชานอ้อยเป็นต้น เขาไม่ประมาท เขาถึงโต ไม่เพียงในเมืองจีน อีกหลายที่ ผมเห็นธุรกิจในเครือของท่าน พิพัฒน์พิเนงเวช จะกู้ทีหนึ่งเนี่ยเขาคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก เห็นเบเกอรี่ของเขา มา ยี่สิบ ปี จากทำ white bread ธรรมดา ค่อยๆพัฒนาสินค้า สู่เบเกอรี่อันหลากหลาย ค่อยๆขยายหน่วยรถ ไม่เคย ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย วันนี้มีใครใหญ่กว่าฟาร์มเฮาส์บ้างเรื่องของเบเกอรี่ หลายท่านในที่นี้ ผมไม่ต้องยกตัวอย่าง มันเห็นอยู่ มันแปลว่าอะไร แปลว่าไอ้ common factor ที่ร่วมกันนั้นมีอะไร ไม่โลภ รู้จักประหยัดในสิ่งที่ประหยัด รู้จักประมาณตน รู้จักความพอดี ที่สำคัญก็คือว่า ต้องรู้ว่าการป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นมีอะไร ฉะนั้นถ้าเราเอาสิ่งเหล่านี้ เรามีความรู้เท่าทันมัน คุณก็สามารถความ